CGNTV.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life at cgntv กับผมอาจารย์บรรพต เมฆสถาพรกุลนะครับ วันนี้เราก็จะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในพระธรรมฮาบากุกบทที่ 2 ข้อ 9 ถึง 20 ในหัวข้อที่ว่า ท่ามกลางวิบัติยังมีความหวัง
ฮาบากุกบทที่ 2 ข้อ 9 ถึง 20
วิบัติแก่ผู้ที่ได้กำไรมาสู่เรือนของตนด้วยความชั่ว เพื่อจะวางรังของตัวให้สูงเด่นขึ้น เพื่อให้พ้นจากอันตราย เจ้าได้ออกอุบายหาความอับอายมาสู่เรือนของเจ้า โดยกำจัดชนชาติเป็นอันมากเสีย เจ้าทำบาปต่อตัวเอง เพราะศิลาจะตะโกนออกจากกำแพง และขื่อจะขานตอบจากส่วนที่เป็นไม้ วิบัติแก่ผู้สร้างเมืองด้วยโลหิต และก่อตั้งนครขึ้นด้วยความชั่ว ดูเถิด ที่บรรดาประชาชนตรากตรำทำงาน ก็เพื่อให้ไฟเผาผลาญ และชนชาติทั้งหลายทำงานจนเหนื่อยล้า ก็เพื่อความว่างเปล่า ที่เป็นเช่นนี้เพราะพระยาเวห์จอมทัพไม่ใช่หรือ เพราะว่าพิภพจะเต็มไปด้วยความรู้ในเรื่องพระสิริของพระยาเวห์ ดังน้ำที่เต็มทะเล วิบัติแก่ผู้ทำให้เพื่อนบ้านดื่มเหล้า ผู้เคล้าความโกรธของตนเข้าด้วย และทำให้เขามึนเมา เพื่อจะเพ่งดูความเปลือยเปล่าของเขา เจ้าจะเต็มไปด้วยความอับอาย ไม่ใช่ด้วยศักดิ์ศรี เจ้าจงดื่มเองสิ แล้วก็เปลือยกาย ถ้วยซึ่งอยู่ในพระหัตถ์ขวาของพระยาเวห์จะเวียนมาถึงเจ้า แล้วความอับอายจะปกคลุมศักดิ์ศรีของเจ้า ความทารุณที่เจ้าทำแก่เลบานอนจะท่วมเจ้า ความพินาศของสัตว์ป่าจะทำให้เจ้ากลัว เพราะเจ้าทำให้โลหิตมนุษย์ตก และทำการทารุณต่อแผ่นดิน ต่อนคร และต่อชาวนครนั้นทั้งสิ้น รูปแกะสลักให้ประโยชน์อะไรเล่า คือรูปที่ช่างได้แกะสลักไว้ รูปหล่อโลหะอันเป็นครู สอนความเท็จให้ประโยชน์อะไรเล่า เพราะช่างย่อมวางใจในสิ่งที่เขาสร้างขึ้น แม้เขาสร้างรูปเคารพที่พูดไม่ได้ วิบัติแก่ผู้กล่าวแก่สิ่งที่ทำด้วยไม้ว่า จงตื่นเถิด กล่าวแก่หินใบ้ว่า จงลุกขึ้นเถิด สิ่งนี้สั่งสอนอะไรได้หรือ ดูเถิด สิ่งนั้นหุ้มด้วยทองและเงิน แต่ไม่มีลมหายใจในสิ่งนั้นเลย แต่พระยาเวห์สถิตในพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์ จงให้ทั่วทั้งแผ่นดินโลก สงบนิ่งต่อพระพักตร์พระองค์เถิด
ในพระเจ้าหน้าคำของพระเจ้าในวันนี้ฮาบากุกบทที่2ข้อ9ถึง20เนี่ย เป็นข้อที่ต่อเนื่องจาก บทที่แล้วนะครับ บทที่แล้วได้พูดค้างไว้ถึงเรื่องวิบัติแก่คนอธรรม5ประการก็จะทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในฮาบากุกบทที่2ข้อ6ข้อ8ได้พูดถึงว่าวิบัติกับคนอธรรมที่สะสมสิ่งของที่ไม่ใช่ของตนด้วยความโลภเป็นคำเตือน หลายครั้งเมื่อพระเจ้าได้ใช้คำว่าวิบัติก็คือ ภัยวิบัติที่จะเกิดขึ้นกับคนที่ ทำความชั่วแล้วยังไม่ยอมกลับใจนี่เป็นการเตือนของพระเจ้า นอกจากนี้แล้วเนี่ย ก็ยังมีวิบัติประการที่2ถึงข้อ5ถึงข้อ5ดังนี้นะครับประการที่2คือคนที่ทำกำไรเข้าตัว ด้วยความชั่ว การทำกำไรไม่ใช่ความผิดแต่เมื่อทำด้วยความชั่วร้ายคดโกงเนี่ย อันนี้ก็อยู่ในบทที่2ข้อ9ถึงข้อ11วิบัติกับคนอธรรมประการที่3คือคนที่สร้างเมืองด้วยโลหิตวางรากด้วยความชั่ว บทที่2ข้อ12ถึงข้อ14ก็เห็นว่า เมื่อมีความชั่วเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็จะมีเกี่ยวข้องกับการทำร้ายผู้อื่น ในข้อนี้เกี่ยวข้องกับโลหิตเลยครับนั่นหมายความว่าอาจจะมีการ ไปฆ่าไปรังแก คนอื่นนะครับคนที่สร้างบ้านเนี่ยเมื่อไม่พอใจเข้าก็ไปการฆ่าคนด้วยโลหิต อันที่4ก็คือคนที่มอมเมาเพื่อนบ้าน ด้วยความโกรธ บทที่2ข้อ15ถึง18นะครับมีการมอมเมาเพื่อนบ้านใช้ความโกรธ นะด้วยความโกรธของตัวเราเนี่ยก็ไปมอมเมาเพื่อนบ้านทำให้มัวเมานะครับแล้วเราก็จะทำร้ายเขา ประการที่5วิบัติกับคนที่ทำประการที่5คือกราบไหว้รูปเคารพด้วยความหลงผิด อันนี้ก็เป็นคำเตือนที่มาจากพระเจ้านะครับในบทที่2ข้อ19ถึง20ว่าใครก็ตามที่ไปกราบไหว้รูปเคารพด้วยความหลงผิด คิดว่าเป็นพระเจ้าทั้งที่ไม่ใช่พระเจ้าที่แท้จริงนะครับ หลายครั้งทีเดียวมนุษย์ก็ สร้างสิ่ง ขึ้นมาเองสร้างพระเจ้าขึ้นมาเองแท้จริงแล้วพระเจ้าเป็นผู้สร้างเราต่างหาก ในพระธรรมตอนนี้ได้พูดถึงว่าพระเจ้าเตือนถึงภัยพิบัติที่จะมาถึงบรรดาประชาชาติ เนื่องจากว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ครอบครองเหนือบรรดาประชาชาติทั้งหลายพระองค์ก็เตือนนะครับว่า ถ้ายังไม่กลับใจใหม่ก็จะมีภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ในสภาพเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ย กำลังสะท้อนถึงสังคมในสมัยฮาบากุกว่าเต็มไปด้วยความบาปชั่วต่างๆมากมายเป็นสังคมที่เลวร้าย เป็นสังคมที่คนเนี่ยไม่เอาพระเจ้าไม่ได้นมัสการพระเจ้าแล้วทำความผิดบาปต่างๆมากมายจนพระเจ้าต้องเตือนด้วยภัยพิบัติต่าง แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับ ในฮาบากุกบทที่2ข้อ14เนี่ย ในท่ามกลางความหมดหวังเนี่ยยังมีถ้อยคำแห่งความหวัง ซึ่งน่าประหลาดใจนะครับว่าถ้อยคำนี้ก็บรรจุอยู่เป็นเหมือนกับ จุดประกายความหวังท่ามกลางภัยวิบัติต่างๆซึ่งบทที่2ข้อ14ได้บันทึกว่าเพราะว่าพิภพจะเต็มไปด้วยความรู้ในเรื่องพระสิริของพระเจ้า ดังน้ำที่เต็มทะเล เมื่อเราพูดถึงว่าทั้งพิภพทั้งโลกนี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยความรู้ถึงพระสิริของพระเจ้าเนี่ย โอ้มันเหมือนน้ำที่เต็มทะเลนะมองไปมหาสมุทรเราเห็นนะครับอันนี้ก็เห็นว่าความรู้เรื่องพระสิริของพระเจ้าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้เกิดขึ้น แล้วเมื่อมนุษย์ได้รู้จักพระเจ้าเนี่ยมนุษย์ก็จะกลับใจใหม่มนุษย์ก็จะเชื่อวางใจในพระองค์นี่คือถ้อยคำแห่งความหวังที่เกิดขึ้นท่ามกลางวิบัติต่างๆนอกจากนี้แล้วเนี่ย ในบทที่2ข้อ20ก็ได้บันทึกไปอีกว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ในวิหารบริสุทธิ์ทุกคนต้องสงบอยู่หน้าพระพักตร์ของพระองค์ ก็เป็นภาพที่พระเจ้าต้องการให้เห็นเกิดขึ้นนะครับว่า ทุกคนจะอยู่หน้าพระพักตร์พระเจ้า พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้บริสุทธิ์จะประทับอยู่ในวิหารอันบริสุทธิ์ของพระองค์ เรามาดูนะครับว่าเรามีบทเรียนอะไรบ้างที่เราจะนำไปใช้จากฮาบากุกบทที่2ข้อ9ถึง20ก็จะมีบทเรียนทั้งหมด7ประการด้วยกันนะครับ ประการที่1ทำกำไรไม่ผิดแต่ต้องไม่โกง การค้าขายทำกำไรไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิดนะครับ แต่เมื่อใดก็ตามมีความโกงเกิดขึ้นนี่คือความชั่วนี่คือความโลภของมนุษย์พระเจ้าไม่ประสงค์เช่นนั้นพระเจ้าต้องการให้ทุกคนเนี่ย ทำหากินอย่างสุจริต ไม่ต้องคดโกงหลายครั้งก็มีคำสอนนะครับ ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน งั้นหลายครั้งทีคนโกงก็จะดูเหมือนว่าโอ้โหเขาร่ำรวยแต่สุดท้ายมันก็ตกอยู่ภายใต้ภัยวิบัติแต่คนที่ซื่อสัตย์ต่างหากคนที่ ค้าขายด้วยความซื่อสัตย์สุจริตต่างหากที่จะยั่งยืน อันที่สองนะครับ สร้างเมืองสร้างบ้านไม่ผิดแต่ต้องไม่เอาเปรียบหรือข่มเหงคน ประเทศต้องพัฒนาต้องมีการสร้างแต่ต้องไม่เอาเปรียบ ถ้าเรามีคนงานเราก็ต้องไม่เอาเปรียบแรงงานเราก็ต้องให้ อย่างยุติธรรมให้อย่างเหมาะสม ไม่เอาเปรียบ อันที่สาม มอมเมาเพื่อนบ้านสุดท้ายตัวเองอับอายและพินาศใครก็ตามที่มอมเมาเพื่อนบ้านมีด้วยความโกรธด้วยความเกลียด อย่างที่คำสอนของพระเยซูคริสต์ใช่ไหมว่า เราต้องรักพระเจ้าสิ้นสุดจิตสุดใจและรักเพื่อนบ้านอย่างรักตนเอง สี่รูปเคารพไม่สามารถช่วยให้รอดได้ นี่เป็นเรื่องพิสูจน์เนี่ยพระเจ้าต่างหากที่ช่วยมนุษย์ให้รอดรูปเคารพไม่สามารถช่วยมนุษย์ให้รอดได้ ห้า พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความหวังอย่าท้อใจจนหมดหวัง บางครั้งเราก็ท้อใจหมดหวังแต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความหวังพระองค์จะจุดประกายความหวังให้เราเสมอ 6 ความรู้เรื่องพระเจ้าเต็มแผ่นดิน เมื่อข่าวประเสริฐไปถึงทุกคน พระเจ้าต้องการให้เราประกาศข่าวประเสริฐไปทุกคนเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รับรู้เรื่องพระเจ้าและความรู้เรื่องพระเจ้าก็จะเต็มแผ่นดินตามพระประสงค์ของพระเจ้า ข้อที่7นะครับ ผู้ที่เข้ามาเฝ้าพระเจ้าผู้บริสุทธิ์สูงสุดต้องได้รับการชำระตัวด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้บริสุทธิ์มนุษย์จะเข้ามาเฝ้าพระเจ้าได้ต้องได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เท่านั้น ทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็น สิ่งที่เราสามารถนำไปใช้จากพระธรรมตอนนี้นะครับ ให้เราได้ร่วมใจอธิษฐานด้วยกันนะครับ สาธุการข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ สำหรับพระชนะคำของพระองค์ในฮาบากุกบทที่2ข้อ9ถึง20ในท่ามกลางวิบัติยังมีความหวังเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความหวัง ปรารถนาให้ทุกคนได้กลับใจใหม่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เพื่อที่จะอยู่หน้าพระพักตร์ของพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดีขอพระเจ้าได้ทรงอวยพร ทุกเราทุกคนนะครับที่จะรับการหนุนจิตชูใจจากพระองค์อธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอทุกท่านได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งใน YouTube และใน Facebook ของ CGNTV ไทยและขอให้ได้แบ่งปันนะครับว่าท่านได้รับประโยชน์อะไรในคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับพระเจ้าอวยพรครับ